แล้วว่ารถรถเจ้าน่ะจอด
ท่ามกลางสายฝน
อันจอดระวังนี่เด้อบ่จ่ายแล้วก็บ่นี่บ่แล้วก็สิบ่นี่ซั่นถ้ามื้อใดผัวฉันหาไปน่ะบ่สิว่าเด้อ
<laughs> นั่งอยู่ท่ามกลางสายฝน
เออ เจ้าของ เจ้าหลังนี่
นั่งอยู่ท่ามกลางสายฝนลินลิน ร้านเรายังอยู่ขายลูกชิ้น
เฮาสิพ้อเฮาสิ จอดรถหาเฮาบ่รู้เฮาสิรู้ว่าเพิ่นสิมาจอด
เรายังนั่งปาร์ตี้กันอยู่นะคะ
จะเอารถ แม่นเพราะว่ามันมันไปมื้อนี้ล่ะมันก็ต้องเฮาก็บอกเฮาอยู่เลยว่าอีกหลายๆมื้อสิมาเพราะว่ามันเฮาเอากล่องโฟมมาให้มัน
เพราะบรรยากาศมันอาจได้ร่ำได้ไร มีอยู่กับเพื่อนรู้ใจ
เฮาก็ถามมันเบิดล่ะว่าบ้านน่ะสิขายสิจั่งใดมันว่าบ่ทันได้รู้เอา
ฝนเพิ่งจะตกนะคะ ไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ
เอาไว้ก่อนเพราะว่าแต่หนูก็บ่นี่ดอกเพราะว่าน้ำมันท่วมแต่ว่าหนูสิไปแคนาดามาก่อนเพราะว่าปีใหม่เขาสิไปบ้านผัวแคนาดาตอนนี้เขาไปอยู่อุบลบ้านเขาแล้วแล้วเขาเลยขนไป
ว้าวว้าวว้าวฝนตกสลาวว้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 าวฝนตกครับฝนตกครับฝนตกคร
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดบ้านอยู่อุบลแล้วแล้ว เออเขาว่าเขาเฮ็ดบ้านอยู่อุบลัแล้วแล้วเขาก็เลย
บ ฝนตกครับฝนตกครับ
สิไปอยู่อุบล หลังจากนั้นเขาก็สิไปแคนาดา
<laughs>
แต่ว่าบ้านนี้เขาก็สิมามาก่อนช่วงแรกก็คือสิมาพักให้จั่งใด
สุดยอดเลยอ่ะโคตรตลกฝนตก
ก็บ่ทันได้รู้ แต่ว่าของมันเอาไปทันได้เบิดเออ
เงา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 
ถ้าเรานี่มันเราเราก็สิบอกมันอยู่ว่า